ด่วนเงินประกันรายได้ยางพารา บิ๊กกยทแจ้งธกสนัดโอนเที่ยงคืนนี้ ตรวจสอบโอนเงินที่ชงโค ดอท ไอ เอ็น บี เอ เอ ซี ดอท คอม กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนชาวไร่ชาวนา และท่านผู้ชมทุกๆท่าน พบกันเป็นประจำครับกับอัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวสวนยางกลุ่มตกค้าง หนึ่งแสนรายมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร กับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และช่วยกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสาร และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยครับ ความคืบหน้าโครงการประกันรายได้ยางพารา ตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ได้อนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สองนั้นนะครับ เกษตรกรชาวสวนยางนะครับ สามารถตรวจสอบผ่านลิงก์ ดับเบิลยู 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 ดอท รับเบอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช จี ไอ อาร์ สแลช ไอ เอ็น ดี อี เอ็กซ์ สแลช และสามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้นะครับ ที่ลิงก์ของ ชงโค ดอท ไอ เอ็น บี เอ เอ ซี ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งผ่านมาสี่งวดนะครับ ความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับ นายสุนทรรักกรงนะครับ ผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการทำงานกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และกรรมการการยางแห่งประเทศไทยนะครับ วงเล็บบอร์ดกยทนะครับ ได้เผยกับฐานเศรษฐกิจนะครับ โครงการประกันรายได้เกษตรกรยางพารานะครับ การยางแห่งประเทศไทย ได้ส่งรายชื่อเกษตรกรชาวสวนยางที่ตกค้างนะครับ ที่จะชดเชยส่วนต่างประกันราคายางจำนวนนะครับ หนึ่งแสนแปดร้อยเก้าสิบสอง รายนะครับ ให้กับธกส เมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เงินชดเชยประกันรายได้ งวดที่หนึ่งถึงงวดที่สี่นะครับ คาดว่านะครับ จะโอนเข้าบัญชีในวันศุกร์ที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งก็คือเที่ยงคืนของวันพฤหัสบดีนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้นะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับสำหรับพี่น้องชาวสวนยางนะครับ และพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ ที่ขึ้นทะเบียนและแจ้งข้อมูลสวนยางไว้กับการยางแห่งประเทศไทยนะครับ สามารถตรวจสอบสิทธิ์นะครับ การเข้าร่วมโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สองได้ที่ลิงก์นี้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท รับเบอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช จี ไอ อาร์ สแลช ไอ เอ็น ดี อี เอ็กซ์ สแลช นะครับ เข้าไปที่เมนูบุคคลธรรมดานะครับ ตรวจสอบประกันรายได้ ระยะที่สองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พิมพ์เลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ของผู้ที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้กับกยทนะครับ เสร็จแล้วตรวจสอบประกันรายได้ระยะที่สองนะครับ ทั้งนี้นะครับเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ ยังสามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงิน ประกันรายได้เกษตรกร ผู้ปลูกยางพารา แบบอัปเดตได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ที่นี้นะครับ ชงโค ดอท ไอ เอ็น บี เอ เอ ซี ดอท คอม นะครับ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับ เป็นข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง กลุ่มตกค้าง หนึ่งแสน แปดร้อยเก้าสิบสอง รายนะครับ ที่ทางธกสนะครับ นัดโอนเงินให้ หลังเที่ยงคืนนี้นะครับ ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง กลุ่มตกค้าง หนึ่งแสนกว่ารายนี้ครับ จงโชคดี และท้ายสุดนี้นะครับ กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ จงโชคดี มีเงินใช้ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ตลอดปีและตลอดไป สำหรับคลิปนี้กระผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่นะคลิปหน้า สวัสดีครับ